มีกิเลสนะตัณหาหยาบ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ไม่สามารถไหลรวมลงสู่ที่ใจได้เลย มันจะเทน้ำร้อนราดมันก็ตายฟรีมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะการไม่พัฒนาใจตัวเองนี่แหละ ถ้าเพียรพยายามสอนตัวเองพัฒนาตัวเองมันก็หากได้ สร้างบุญสร้างกุศล โดยถ่ายเดียวมันก็หากได้ถ้าไม่สร้างบาปกุศล อันนี้ไม่ยอม บุญไม่ค่อยสร้างสร้างบาปตลอดสร้างบาปอกุศลตลอดมันก็เพิ่มพูนพอกพูนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด นั่นท้อก็ต้องสู้ เป็นของธรรมดา ในการเกิดมาต้องอยู่ตามกรรม เราก็อยู่ตามกรรม ใส่โลกอยู่ตามกรรมนี่แหละพูดให้ลูกให้หลานฟัง ความท้อของพุทธเจ้าความท้อของพระสงฆ์สาวกและความท้อของครูบาอาจารย์ มันก็หากไว้ได้แตกต่างกัน มันต้องท้อมันไม่มีคำว่าที่ชอบไม่มีหรอกลูกมัน ผู้ที่ทรงอาจทรงธรรมนี่จะบอกว่าชอบในการออกทรงก็ต้องหาโลกไม่มี ไม่มีนอกจากจิตเป็นเป็นเปรตเป็นผี อยากเด่นอยากดังอยากใหญ่ มีตัวนั้นสำหรับจิตที่มันเป็นเปรตเป็นผีแต่จิตที่ผู้ที่เพียงพอแล้วไม่หวังภพชาติอีก เสมอกันโดยธรรมชาตินั้น สู้เฉยๆตามกรรมของตัวเองไม่ได้สู้เพราะความอยากใดๆท้อ พัก พอฮึดสู้ก็สู้อยู่งี้ดูกัน เสมอกันโดยธรรมชาติตัวนั้น ไม่ได้แตกต่างกันเมื่อเรารู้เห็นจุดนั้นเราจึงไม่สงสัยพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นั่นเมื่อท้อ เออก็พัก พักไปในเมื่อพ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 อสู้ได้ก็สู้นั่นอยู่อย่างนี้แหละกลับหน้ากลับหลังพอที่จะทำให้พละกำลังใจเกิดเมื่อพละกำลังใจเกิดขึ้นเจ้าคู่เจ้าข่าว มันก็พอที่ จะทำให้สัตว์โลก ผู้ที่ มีธุลีเบาบางที่หลงเหลืออยู่หนึ่งในล้าน พอที่จะรู้เห็นทำได้ ได้แค่นั้นก็ยังดีก็เป็นบุญของสัตว์โลก คนนั้นไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอุบาสกสิกาหรือเป็นเทพบุตรเทพธิดาหนึ่งในล้านจุดนั้นลูก ก็เพียรพยายามหาหนึ่งในล้านจุดนั้น เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อเขาเองที่จะได้พัฒนาจิตใจให้เขามีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตของเขาด้วยขออนุโมทนาลูกสาธุ นายทะ